โอ้ยไม่ว่างเลย
จ้ะเรามาต่อคลิปสองกันเลยนะคะ
ไลฟ์สด
เป็นบอนที่มีชื่อค่ะ
นี่แหละไลฟ์สดไม่มีใครค่อยใครไม่ค่อยใครกินหรอก
ป้าแมวฝากเบอร์ก่อนนะคะ นี่นะ โทร add ไลน์นะคะ มีทั้งเบอร์โทรน้องหยก
ไลฟ์สดอยู่เนี่ยไลฟ์สดต้นไม้อยู่
เบอร์เดียวถ้าโทรน้องหยกไม่ติดก็โทรหาป้าแมวนะคะเผื่อน้องหยกไม่ไม่ว่างเนาะแต่ป้าแมวจะใส่เบอร์น้องหยกไว้ไว้เบอร์เดียวนะคะแม่แม่จ๋า มีทั้งโอนและปลายทางค่ะ ซื้อบอนที่มีชื่อของเราแล้วไปซื้อลูกไม้ได้รวมกันได้นะคะ ถ้าถ้าโอนเจ็ดสิบบาทค่ะ ถ้าปลายทางก็แปดสิบบาทเหมือนเดิมนะคะ ซื้อรวมได้เลยค่ะ เดี๋ยวป้าแมวจะมาเริ่มต้นที่ปีกกินนารีก่อนนะคะ ปีกกินนารีจะมีหนึ่งต้นกระถางละต้นนะคะ ปีกกินนารีของเรานี่นะคะป้าแมวยกให้ดูเลยนะ อันนี้คือไม้ที่มีหัวแล้วค่ะ ถ้าไม้ที่หัวเล็กๆ จะยกแบบนี้ไม่ได้นะคะ คือจะหลุดลงไปเลยอันนี้เป็นไม้ข้ามปีแล้วจ้ะ ปีกกินนารีต้นเดียวนะคะ ขายให้ห้าสิบบาทนะคะ แล้วมีปีกกินนารีที่สวยๆ ปีกกินนารีต้นเดียวก็สวยนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่สวยเนาะ แต่มันเป็นฟอร์มกอสองต้นนะคะ มีสองต้น เดี๋ยวป้าแมวหาสองต้นก่อนนะ นี่นะคะ ปีกกินนารีสองต้นนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นฟอร์มกอแบบนี้ค่ะ ก็ขอเจ็ดสิบบาทนะคะ มีจำนวนอย่างละสิบห้ากระถางนะคะสองต้นมีสิบห้ากระถางค่ะ ต้นเดียวก็มีสิบห้ากระถางนะคะ วันนี้คัดเอาเอาที่สวยๆแล้วก็ส่งไปให้แม่ๆคือสวยไปเลยนะคะสิบห้ากระถางนะคะกระถางอ่าสองต้นเจ็ดสิบบาทนะคะแม่ๆจ๋าถ้าต้นเดียวห้าสิบบาทนะคะ ปีกกินนารีค่ะ ต่อมาเป็นฮองเฮาค่ะ ฮองเฮาก็ขายให้ราคาต้นเดียว ต้นเดียวคือห้าสิบบาทนะคะ แม่ๆจ๋าเหมือนกันเลยนะฮองเฮาเนี่ยหายากนะคะ ราคาห้าสิบบาทเนาะถ้าสองต้นก็ขอเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะ ราคานี้ไม่แพงจ้ะแม่จ๋าฮองเฮานะคะ แล้วต่อมานะคะ ต่อมาเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนค่ะ นี่นะคะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน นี่นะคะ แล้วก็ราคาห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ แล้วก็มีหนุมานออกศึกนะคะ หนุมานออกศึกก็เอาไป ห้าสิบบาทเท่ากันนะคะหนุมานออกศึกนะคะน้องหยกจำได้ไหม หนุมานออกศึกนะคะห้าสิบบาทนะคะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนกับหนุมานออกศึกเนี่ยเขาจะ เพี้ยนกันนิดเดียวนะคะ แม่แม่จ๋าเพี้ยนกันนิดเดียวเนาะก็โทรหาน้องหยกนะคะ เอาหนุมานออกศึกต้นหนึ่งผู้เฒ่าเฝ้าเรือนต้นหนึ่งต้นละห้าสิบบาทอะไรอย่างนี้แม่แม่ก็บอกน้องหยกได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องหยกจัดส่งให้เนาะเป็นไม้ที่มีหัวทั้งหมดแล้วนะคะ เป็นไม้ข้ามปีแล้วจ้ะนี่นะคะ แล้วต่อมานะคะ ต้นนี้ ต้นนี้เป็นนายจันหนวดเขี้ยวนะคะ แม่จ๋ามีสองต้นนะคะนายจันหนวดเขี้ยว อ่าเขาจะเป็นคู่ไปนะคะ แต่ว่าอีกต้นหนึ่งเนี่ย จำชื่อไม่ได้นะ นายจันหนวดเขี้ยวนะคะ ขอเจ็ดสิบบาทนะคะ สวยมากค่ะนายจันหนวดเขี้ยวนะคะเจ็ดสิบบาท ต่อมาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ต้นชื่อว่าอะไรลูกน้องเตยจำได้ไหม
จำไม่ได้เป็นอะไร
เป็นหนุมานเผากรุงนะคะแม่แม่ค่ะมีสองมีสองกระถางนะมีสองกระถางนะคะเอากระถางละห้าสิบบาทพอนะคะหนุมานเผากรุงนะน้องหยกจำชื่อได้ไหมเนี่ย
หนุมานเผา
หนุมานเผากรุงแยกไว้เลยลูก
เดี๋ยวคลิปอ่ะ
ห้าสิบบาทนะคะหนุมานเผากรุงเนาะแล้วก็จะมีไก่ทองประเสริฐนะคะแม่จ๋าไก่ทองประเสริฐนี่ ในกระถางเนี่ยได้ไปสี่หัวนะคะได้ไปสี่หัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะกัดสีแล้วขอเจ็ดสิบบาทนะคะสี่ได้ไปสี่ต้นอ่ะสี่ต้นคือสี่หัวนะคะเจ็ดสิบบาทค่ะไก่ทองประเสริฐนะคะ แล้วต่อมาด้านนี้ค่ะมีสองต้นไก่ทองประเสริฐมีสองต้น ก็ขออยู่ที่กัดสีเหมือนกันนะคะขอห้าสิบบาทจ้ะราคานี้ไม่แพงนะคะความสูงของเขาจะได้เกือบไม้บรรทัดแล้วนะคะนี่นะไก่ทองประเสริฐสองต้นห้าสิบบาทถ้าสี่ต้นเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ หลวงราชเสน่หาค่ะมีต้นเดียวแต่เป็นไม้ที่หัวใหญ่นะคะเอาไปห้าสิบบาทจ้ะอันนี้คือขายไม้หัวนะคะแม่แม่จ๋าขายไม้หัวเนาะ แล้วต่อมาเป็นพญาพันวังนะคะพญาพันวังค่ะ ในกระถางเนี่ยได้ไปสามต้นเลยนะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ แล้วมีพญาพันวังต้นเดียว ต้นเดียวไปห้าสิบบาทนะคะมันมีต้นเดียวนะป้าแมวหาไม่เจอ ก็เป็นพญาพันวังที่มีต้นเดียวนะคะมีตรงเนี้ยนี่ไงป้าแมวเห็นแล้ว มันเป็นไม้ที่มีหัวค่ะเขาเพิ่งเพิ่งโดเด่ออกมาแบบนี้อาจจะเป็นอาจจะมีสองต้นก็ได้แต่ว่าหัวเขายังไม่ยังไม่แทงขึ้นมานะคะก็คือขายให้ห้าสิบบาทเนาะแต่ไม้ของน้องหยกอ่ะเขาจะเป็นสามต้นสี่ต้นแบบนี้เพราะว่าหัวมันเพิ่งโผล่มามาหัวเดียวใบเดียวนะเอาไปห้าสิบบาทค่ะ แม่แม่อย่ารังเกียจต้นไม้ใบเดียวนะมันมีในเนี้ยหลายหัวนะเอาไปห้าสิบบาทนะคะพญาพันวังนะ น้องหยกก็จะเขาจะจะอ่าเขาจะไม่คัดไอใบใบเดียวอย่างที่ป้าแมวหยิบให้นะเขาจะคัดต้นสวยๆส่งไปให้นะคะห้าสิบบาทเนาะ เดี๋ยวต่อมาด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าแมวหยิบก่อนเมื่อกี้ตับสะพานอยู่ไหนเนาะ ตับสะพานน้องหยกเอาไปไหมลูกได้ไปทางนู้นไหม ต่อมาเป็น หงสุวรรณค่ะห้าสิบบาทนะคะหงสุวรรณเป็นไม้ที่มีหัวนะคะห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นกล้วยด่างแดงอินโดนะคะในกระถางเนี่ยมีหกต้นนะคะแม่แม่จ๋าหกต้นนะขอร้อยห้าสิบบาทค่ะยกส่งกระถางแบบนี้ไปเลยนะคะไม่ห่อตุ้มนะร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาตับสะพานนฤมานนะคะตับสะพานนฤมานนะคะแม่แม่จ๋าเขาจะป้ายครึ่งนึงแบบนี้เลยนะคะ ในกระถางเนี่ยมีสองต้นถือว่าสวยมากๆเลยค่ะเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาท ตับสะพานนฤมานต้นนี้ ได้ตับสะพานนฤมานไปหนึ่งต้นแล้วก็ได้นายจันหนวดเขี้ยวไปหนึ่งต้นนะคะในกระถางนี้มีสองต้นคู่นะเจ็ดสิบบาทค่ะ แล้วต่อมาด้านนี้ค่ะ อ่า ชื่ออะไรนะ
ไก่ทองประเสริฐแผงชมพู
ไก่ทองประเสริฐนะคะแผงออกเป็นหน้าชมพูนะคะในกระถางนี้มีสามต้นค่ะเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะมีกระถางเดียวจ้า ชายชนค่ะเป็นหัวนะคะมีหัวนะเพิ่งแทงหลอดออกมาแบบนี้นะคะเอาไปห้าสิบบาทมีกระถางเดียวจ้า ต่อมาเป็นจอมทัพค่ะ จอมทัพนี่ไม้เป็นไม้ที่หัวใหญ่แล้วนะคะกระถางนี้นะขอห้าสิบบาทจ้า ต้นนี้ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะใช่ไหมหนุมานออกศึก
อืมที่เป็น ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า
อ้าว งั้นก็ต้องแก้ไขแล้วงั้นน่ะ แก้ไขนะคะแม่แม่ค่ะแก้ไขนะคะต้นนี้นะคะเป็นหนุมานออกศึกนะคะอ่ะต้นแรกที่แม่แมวบอกไปนะเป็นหนุมานออกศึกนะคะห้าสิบบาท
ใบยาวนี่มันจะใบ
ใบใบยาวเป็นหนุมานออกศึกเนาะต่อมาเป็นใบสั้นหน่อยจะออกกลมหน่อยนะคะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะห้าสิบบาทนี่นะคะดูความแตกต่างของเขานะคะป้าแมวเทียบให้ดูเนาะ
การคนละสี
อืมกระถางละห้าสิบบาททั้งสองทั้งสองกระถางเลยนะคะทั้งสองชื่อเนาะ
อ๋อการมันเขียวกับ อืมการเขียวการต่อ
อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต่อมาเป็นตาละแม่กุสุมาในกระถางนี่เป็นบอนเก่าที่สวยๆเลยจ้ะ ในกระถางนี่มีสี่มีห้าต้นห้าต้น ห้าต้นนะคะเอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ แล้วต่อมาเป็นกวนอูค่ะ กวนอูนะคะ ขอห้าสิบบาทจ้ะแบบนี้นะคะห้าสิบบาท
โอเค
เอาหนูเอาเอาสหเดชะมาลูกเออ อันนี้เป็นกวนอิมค่ะเป็นไม้ที่มีหัวแล้วนะคะกวนอิมค่ะ เอาไปห้าสิบบาทจ้ะ
วันอี
อันนี้มีสองต้นนะคะสองต้นเอ้ยสามต้นเนี่ยมีสามต้นนะ กวนอิมสามต้นนะคะแม่แม่ซื้อทั้งสองทั้งสองกระถางนี่ได้เลยนะไปเข้าฟอร์มกอเนาะสามต้นนี้เจ็ดสิบบาทค่ะแล้วแถมมีห้าสิบบาทห้าสิบบาทเดี๋ยวต้องไปลุ้นเนี่ยมันมีมันมี มันมีหน่ออยู่เนี่ยมันมีหน่ออยู่แต่มันยังไม่เกิดขึ้นมานะเอาไปขายห้าสิบบาทหรือจะซื้อทั้งสองกระถางนี้ได้เลยนะคะจะได้ไป ได้หลายต้นอยู่ค่ะเนี่ยนะคะหน่อหน่อดำๆอย่างเงี้ยค่ะยังยังยังมีอยู่นะคะเนี่ยเนาะ แล้วต่อมาด้านนี้ค่ะ พรหมพิมานค่ะราคาห้าสิบบาทจ้า วันนี้มีบอนสีเท่านี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ค่ะแม่แม่จ๋าอย่าลืมนะคะปีกกินนารีของน้องหยกเนี่ยสวยมากเลยนะคะแล้วหายากด้วยนะสองต้นเนี่ยเจ็ดสิบบาทจ้า วันนี้ป้าแมวก็ขอ ลาไปก่อนนะคะป้าแมวจะไปทำงานก่อนเนาะยังไงบอนสีก็โทรหาน้องหยกนะคะนี่ค่ะ โทร add ไลน์เบอร์นี้เลยนะคะ วันนี้ป้าแมวบ๊ายบายค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ช่วยน้องหยก ซื้อบอนสีแล้วอุดหนุนน้องหยกนะคะน้องหยกยังมีช่องนะคะชื่อบอนสีชัญญานุชนะคะกดเข้าไปดูได้เลยนะคะแม่แม่จ๋ากดไปเข้าไปดูไปกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีจ้า